สวัสดีค่ะ วันนี้แนนแหน่งจะพามาเปรี้ยวนะคะ วันนี้มาเปรี้ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์เปรี้ยวกัน ที่แจ่วปลาแดกบองค่ะ น้องสะใภ้ใจดีทำให้ทุกปีเลยจ้า พอกลับมาอิงแลนด์นำเนี่ย ไปบ้านปู่มาแล้วปลูกไว้หลายหลาย cooking apple จ้ะ อยู่เมืองนี้เพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดของหวานแอปเปิลพายอิหยังนี่นะจ้ะ แต่แน่นแหน่งนะบ่ต้องรอของหวานดอกจ้ะ ของส้มนี่ล่ะจ้ะ มันจะรสชาติกรอบส้ม เอิ่น เปรี้ยวมากๆ คล้ายๆมะม่วงเลยจ้ะ สมมุติเอาก็ได้ มโนเอาก็ได้จ้ะ แต่แน่แหน่งว่ามันพอแก้ขัดได้อยู่จ้ะเนี่ย กับแจ่วปลาแดกบ้านเราซะแหละเนาะ มื้อนั้นกินบ่สะใจ หมาก็มาแย่งกิน เนี่ย ตัวแจ่วปลาแดก อั่น ส้มๆกรอบๆ พอแก้ขัดได้จ้ะ มาเด้อมาอืม อืม ลองไปหาซื้อเบิ่ง อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายค่ะ Cooking Apple จ้ะ อ้าย แซ่บๆๆๆซะจ้ะ อืม แจ่วปลาแดกก็แซ่บ น้องสะใภ้เฮ็ดให้ มาจ้ะมา อีกจักคำบ่ มื้อนี้สิบ่เว้าหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิกินบ่แล้ว อั่น มื้อนี้ อั่น วันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆน่ากินน่ากินจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ Today is the best day for me. I have the best fresh cooking apple with my chili sauce. I better go to finish this off. เอาไว้วันหน้าเจอกันนะจ้า โชคดีจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย.